ให้พี่ลากลับไปอภิบาลใจเลย
วันนี้จะไปไหนกันครับ
ไป
เราจะไปดูอะไรกันครับ
ไปตัวปลาหาคอด
ปลาอะไรนะ
ปลาคอด
ปลาคอก
ปลาลูกคอก
ปลาลูกคอกโอเค
มาดูปลา
ปลาลูกคอก
ลูกคอก
ลูกปลาใช่ไหม ลูกปลาใช่ไหม
แต่ตอนนี้เราจะพาไป
ไม่ใช่ มาคุยกันเรื่องปลาลูกคอกก่อนเร็ว
ปลาลูกคอก
ปลาลูกคอกคืออะไรเดี๋ยวถามก่อนลูกปลา ปลามาจากไหนลูกปลา
มาจากแม่ปลา
แล้วแม่ปลามาจากไหน ยายปลาแล้วยายปลามาจากไหน
ไปตัดทวด
น้องมันสืบ
ในทา
ใช่มันสืบพันธุ์กันต่อมา มด ไม่ใช่ ไส้เดือน
น่ากลัวไหมอ่ะ
ไส้เดือนโอ้ทำไมไส้เดือนอยู่ตรงนี้ล่ะ โอ้ไส้เดือนมันมาได้ไงเนาะมันกำลังหาทางลงดิน เดี๋ยวก็จะบอกลูกคอกเนี่ยเขาเรียกใช้เรียกลูกปลาช่อน ลูกปลาช่อนเดี๋ยวเราจะไปดูนะลูกปลาช่อนมันจะเป็นลูกปลาตัวเล็กๆสีแดงๆอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเราจะไปหาเรารู้ว่าปลาลูกคอกมันอยู่ตรงไหนเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันจะหายใจไง อ๋อเหรอยาลีเข้าไปแล้ว
ที่โรงเรียน
พายาลีมาล้างแผล
โรงเรียนเกตก็มี
ปลาลูกคอกอะนะ
ไม่ใช่มีหอยกับปลา
อ๋อเหรอเดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าปลาลูกคอกมันอยู่ตรงไหนกัน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา